สวัสดีค่ะ สมาชิกไทชิ by Miracle Mon และผู้ที่สนใจในศาสตร์ของไทชิทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนยังคงสบายดี และยังได้ฝึกไทชิกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะครูมนจะไปแนะนำเรื่องของการวางเท้าและการก้าวเท้ากัน ติดตามเข้าไปด้านในนะคะ ว่ามีหลักการยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการยกเท้าหรือว่าการก้าวเท้ากันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งออกไปก็ตาม ขาอีกข้างหนึ่งนั้นจะต้องมั่นคงก่อนนะคะ เอาละค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมนจะยกขาซ้าย เราจะต้องมั่นใจว่าขาขวาเรามั่นคงแล้ว เริ่มต้นด้วยการถ่ายน้ำหนักไปที่ขาขวาและยืนให้มั่นคง จากนั้นยกเท้าซ้ายก้าวออกไป เวลาก้าวไปข้างหน้าให้ส้นเท้าลงก่อน แล้วค่อยตามด้วยปลายเท้า น้ำหนักจะลงไปอยู่ที่ฝ่าเท้าทั้งหมดเต็มฝ่าเท้า ที่สำคัญหัวเข่าต้องไม่เกินปลายเท้าค่ะ เดี๋ยวครูมนทำให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้เปลี่ยนขาบ้าง อย่างเช่นเราจะก้าวเท้าขวา ให้เราทิ้งน้ำหนักไปที่ขาซ้ายให้มั่นคง จากนั้นยกขาขวาแล้วก้าวออกไปเอาส้นเท้าลงก่อน แล้วตามด้วยปลายเท้า น้ำหนักลงไปเต็มทั้งฝ่าเท้าและที่สำคัญหัวเข่าต้องไม่เกินปลายเท้าค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าพูดถึงการถอย เวลาถอยนั้นเราจะให้ปลายเท้าถึงพื้นก่อนค่ะ เอาล่ะ สมมติครูมันจะถอยเท้าซ้ายนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาขวา ยกขาซ้าย ถอยให้ปลายเท้าถึงพื้นก่อน แล้วตามด้วยส้นเท้า น้ำหนักลงเต็มฝ่าเท้าเช่นเดียวกันค่ะ ดูที่ด้านนี้นะคะ ครูมนจะถอยขาขวานะคะ เอนน้ำหนักไปทางซ้าย ยืนให้มั่นคง ยกขาขวาขึ้น ถอยไปด้านหลัง ปลายเท้าถึงพื้นก่อนแล้วลงด้วยส้นเท้าค่ะ น้ำหนักลงให้เต็มทั้งฝ่าเท้าของเท้าขวาเลยค่ะ ในทุกการเคลื่อนไหวของไทชิ นอกจากจะทำให้เราได้ฝึกจิตอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาทำให้เรายืนได้อย่างมั่นคง และลดการหกล้มได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่สมบูรณ์และเบิกบาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ